สวัสดีครับใหม่เองนะครับ ตอนนี้ใหม่กำลังมีปัญหาเกี่ยวเรื่องฝ้าแดดที่สะสมมานาน ก็เลยอยากจะมาดูแลอย่างจริงจัง วันนี้ก็เลยใช้สบู่แบรนด์เบญจกาย ซึ่งไม่ได้มาล้างหน้านะ จะเอามามาสก์หน้าก่อนนอนนั่นเองครับ วิธีการของใหม่ก็นำเอาสบู่เนี่ยมาฟอกกับน้ำแล้วก็เกิดฟอง แล้วก็นำมาฟองเนี่ยมาทาเฉพาะจุดที่เป็นฝ้าเท่านั้นไม่ใช่ทาทั่วหน้านะครับ พอแห้งแล้วเนี่ยก็จะเห็นดังภาพที่เกิดขึ้นเลยครับ มาสก์ผ่านไปคืนนึงก็จะเห็นนะฮะว่าหน้าเนี่ยก็จะแดงๆนะฮะ ก็น่าจะเกิดจากผิวเนี่ยกำลังปรับตัวอยู่นะครับ วันที่สองก็เหมือนเดิมเลย มาสก์แล้วก็เข้านอนนะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะครับ วันที่สามทำเหมือนเดิมเลยนะครับ มาดูผลลัพธ์กันก็รู้สึกว่ามันจางลงนะ แต่ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆก็ลองดูภาพดูนะครับ วันที่สี่ลืมโกนหนวดนะฮะ ก็เลยหนวดเฟิร์มเลยนะครับ อ่ะ มาดูผลลัพธ์กันนะฮะ หมายว่ามันจางลงกว่าวันแรกนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ผ่านการมาร์กหน้ามาห้าวันแล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็รู้สึกว่ามันจางลงนะครับ อันนี้ก็เห็นจากที่ภาพเลย วันที่หกออกไปข้างนอกมาสิวก็เลยขึ้นนะฮะ แต่ว่ามาดูผลลัพธ์กับเรื่องฝ้ากันบ้างดีกว่า รู้สึกว่ามันจางลงกว่าวันแรกไปเยอะเลยนะครับ ครบหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ หลังจากที่ใช้สบู่เบญจกายมาร์กแล้วก็เข้านอนทุกคืน ผลลัพธ์ก็รู้สึกเลยนะฮะว่าฝ้าเนี่ยมันจางลงนะครับ อ่ะ ใหม่ก็เลยทำภาพมาให้เห็นนะครับ เป็นการใช้วันที่สอง วันที่ห้า แล้วก็วันที่เจ็ดนะฮะ ก็เพื่อนๆลองสังเกตนะครับว่าฝ้าเนี่ยมันจางลงจริงๆนะ อ๋อ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะ ใครที่เป็นฝ้าหรือว่าไปเล่นน้ำตากแดดมายิ่งอากาศบ้านเราเนี่ยร้อนสุดๆเลยนะฮะ อยากได้ตัวช่วยในการสมานผิวนะฮะ แนะนำโปรนี้มีจำนวนจำกัดนะฮะ รีบซื้อนะครับ